ครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างอ่างทองลงหมดยังคะเนี่ย
ยังครับก็ยังคาอยู่อย่างนั้นแหละครับ
อ้าวเหรอ
สถานการณ์เท่าเดิม
อ๋อเหรอ
ครับ
จุดไหนที่ยังหนักๆคะ
คือพื้นที่อ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยพอถ้าเขาท่วมนะเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่กันไปอีกสักสองสามเดือนอ่ะ
ค่ะ อืมสองสามเดือนเลย
อืมมันไม่เหมือนกับแบบพื้นที่ทางภาคเหนือภาคใต้เนอะที่พอเขาท่วมแล้วเขาท่วมกันวันสองวันสามวันแค่นั้นครับ
ค่ะ โอ้ ภาคใต้นี่
มันลงไว
แต่มาบ่อยภาคใต้นี่มาไวเค็มไว
อืม ฮะ
จริงมาเร็ว
แล้วแรงด้วยเนาะ
ใช่มาเร็ว
น้ำป่าลักษณะนั้น
เพราะว่าเราสมัยเราเด็กๆเนี่ยประจำ
ฮะ
ก็แถวบ้านพี่อ้อมมันติดทะเลไง มันก็มาแล้วก็ไป
ไม่แต่พี่อยู่ฝั่งเขาแต่ว่ามันน้ำอะน้ำป่าแล้วเวลาท่วมทีเนี่ย
อ๋อ ครับ
ป่าฮะ
ไอเราโอ้โหน้ำท่วมไม่ต้องทำการบ้านเช้ามานี่ปั่นยิกเลยเพราะว่ามันมันมันลงมันลง
<laughs> ลงแล้ว
ลงแล้วอ่ะเห็นทางรัฐบาลเองเนี่ยคุยกันเรื่องของการที่จะจัดแผนบริหารจัดการน้ำปีหน้าบอกว่าจะแก้ท่วมซ้ำซากเนี่ยมันยังไงคะ
นะ นะ คือปัญหามันคือมันน้ำมันไม่มีที่อยู่ครับ
ค่ะ
อ่าพูดกันง่ายๆก็คือว่าพื้นที่เอ่อระบายน้ำเนี่ยมันเป็นหลอดเล็กเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออแต่ว่าน้ำเนี่ยมันมาเกินกว่าหลอดมันก็ต้องออกไปข้างๆนะครับ
อืม
เออนี้เอ่อทางแก้หลักของมันก็คือว่ามันจะต้องทำยังไงที่จะหาพื้นที่ให้น้ำอยู่
อืม
ก็คือเพิ่มหลอดสองอันไหมเพิ่มหลอดสามอันไหมใช่ไหม
อ่า
เออทีนี้การเพิ่มหลอดเนี่ยแน่นอนมันเป็นเมกะโปรเจกต์นะต้องใช้เงินเงิน
ค่ะ เยอะอ่ะเออ
สูงมากในการลงทุนเอ่อโครงการที่ที่เขาคิดเอาไว้นะครับตอนนี้มันก็จะมีเอ่อเพิ่มทางระบายแถวแถวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่เอ่อไปออกที่อ่าวไทยเขาเรียกโครงการนี้เรียกป่าสักอ่าวไทยเอ่อระยะทางมันประมาณสักจุดร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ
โอ้ร้อยกว่ากิโลแล้วต้องทำไงคะ
ต้องต้องทำคลองขนาดร้อยกว่าเมตรกว้างร้อยเมตร
ร้อยเมตรหรือร้อยกิโลเอาใหม่
กว้างกว้างร้อยเมตรยาวเป็นร้อยกิโล
อ๋อกว้างร้อยเมตรแต่ร้อยโอ้
และยาวเป็นหนึ่งร้อยกิโลเมตรนั้นมันเป็นพื้นที่ที่จะต้อง
อืม
โอ
ได้รับ้การเวนคืนเยอะมากครับแล้วก็จะต้องไปทำเอ่อ
โอ้
อี เอ ทำแล้วเนาะก็
ค่ะ
อาจจะต้องเนี่ยไปดำเนินการเวนคืนซึ่งใช้เงินงบประมาณเยอะมาก
อืม
แล้วก็คงจะต้องใช้หลายปีเรื่องเงินเยอะเงินงบประมาณเยอะเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาปัญหาก็คือเรื่องการเวนคืนที่ดินของเอกชนนี่แหละน่าจะมีปัญหาในระยะยาวแต่ว่าถามว่าจำเป็นต้องทำไหมก็ยังคิดว่ามีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะทีนี้โอ้โหร้อยกิโลอันนี้เป็นแผนกี่ปีคะเนี่ยดูแล้วมันมันปีเดียวมันไม่เสร็จเนาะ
อืม อืม คิดว่าปีเดียวมันไม่เสร็จอยู่แล้วครับ
อืม
เออระยะสั้นเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำนี่ระยะสั้นแก้แก้ยากมากครับ
ตรงนี้เป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะมันเป็นจุดรับน้ำเหรอคะ
ก็ก็ก็อย่างที่ผมบอกอะครับว่าน้ำมันเยอะกว่าที่เก็บ
อืม
<laughs> ทางข้างบนก็ไม่มีที่เก็บถูกไหมครับที่ที่กำลังคุยกันว่าข้างบนเนี่ยหมายถึงแถวแพร่แถวน่านแถวเอ่ออะไรล่ะแถวที่จะทำแก่งเสือเต้นแถวแพร่แถวน่านตรงนู้น
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ที่ข้างบนเนี่ยที่คุยกันมาถึงยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะก็แก่งเสือเต้นว่าจะทำเพื่อที่จะรับเก็บน้ำในแม่น้ำยม
อืม
ก่อนที่จะลงมาเจ้าพระยาถึงวันนี้ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าก็
มันไม่เกิดขึ้น
อืม
ยังติดเรื่อง เอ็น จี โอนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่จริง
ครับ
ๆ แล้วเถื่อน ไอ้ ส เขื่อนมันแก้ได้ไหม? แต่เขื่อนก็กลับไป
เออมันช่วยเก็บน้ำได้ครับมันช่วยเก็บน้ำได้มันช่วยเก็บน้ำพอเอ่อ
เก็บ แต่มันก็ต้องตัด
ถ้าไม่มีที่เก็บน้ำเนี่ยน้ำน้ำมันลงมามันก็ลงมาที่เจ้าพระยาหมดใช่ไหมครับอันเนี้ย
ค่ะ
เท่ากับว่าพอน้ำเหนือมาเนี่ยก็สามารถที่จะมีที่กักเก็บไว้ได้บ้างนะฮะมันก็ช่วยได้เยอะครับ
แต่มันก็ มันก็ต้องตัดต้น
อืม
มี มีที่เขาไม่เห็นด้วยคือต้องตัดต้นไม้อีกเยอะอะไรอีก
อืม อ่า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 ใช่ใช่
อามันก็กลายเป็นประเด็นอีก
เอ๊ะแล้วปัจจุบันทุ่งรับน้ำไม่เพียงพอเหรอครับท่านครับ
ใช่ครับ
พวกแก้มลิงที่เรามี
ทุ่งรับน้ำมันมันไม่มันไม่พอละครับถ้าพอมันก็ไม่ท่วมครับ
โอ้ แส โอ้แสดงว่าปริมาณน้ำมันเยอะอย่างที่ท่านว่า
อืม
คือคือผมคิดว่านะทางแก้ระยะสั้นทุกวันนี้เนี่ยก็คือต้องต้องมานั่งคุยกันนะว่าถ้าปริมาณน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาจำเป็นต้องปล่อยที่ระดับ
มากๆ
สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องคุยกับเกษตรกรแล้วก็น้ำไปเก็บเอาไว้ในพื้นที่เกษตรกรรม
ค่ะ
อืม
ในเก็บไว้ในทุ่งนาทั้งหลายนะครับเพราะวันนี้ทุ่งนาเนี่ยที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าน้ำเข้าทุ่งน้ำเข้าทุ่งเนี่ยคือในพื้นที่ทุ่งนาเนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่ว่างยังไม่มีพื้นไม่มีน้ำเข้าไปเข้าไปเก็บอ่ะ
ครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าในระยะกลางเนี่ยหมายว่าระยะกลางก็จำเป็นที่จะต้องหาแนวทางพูดคุยกับเกษตรกรอาจจะต้องเช่าที่
ค่ะ
เกษตรกรเพื่อเก็บน้ำในฤดูน้ำหลากแบบนี้ไหม
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับแลกกับการที่คุณยังไม่ต้องลงมือเพาะปลูกนะ
ยังไม่ต้องปลูก แต่ส่วนใหญ่มัน
เดือนหนึ่งเท่าไหร่ว่ากันแบบนี้ต่อต่อไร่ค่าเก็บเดือนหนึ่งเท่าไหร่ที่จะเอาน้ำไปฝากเอาไว้ชั่วคราวสักสองสามเดือนอย่างนี้ครับก็ต้องคุยกับเกษตรกร
อา ค่ะ เรื่องของการดูแลชดเชยเยียวยาอะคะ
อืม
ถ้าเทียบ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องชดเชย ถ้าเราเอาเงินมาทำ แก้ระยะยาวมัน มันจะคุ้มกว่าไหมรัฐมนตรี
นี่แหละนี่แหละถึงได้บอกที่นายกท่านท่านพูดอยู่เสมอว่าปีปีหนึ่งเนี่ยรัฐบาลรัฐบาลไทยเนี่ยใช้เงินในการชดเชยเยียวยาผู้ประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านมากเอาเงินหลายหมื่นล้านเนี่ยมาทำโครงการขนาดใหญ่และแก้ไขปัญหาระยะยาวใช้เงิน
อืม ค่ะ
เชื่อว่าใช้เงินเนี่ยไม่เกินสามปีน่าจะทำโครงการทั้งโครงการเสร็จโครงการอาจจะใช้เงินแสนล้านแต่ปีหนึ่งเนี่ยเราชดเชยน้ำท่วมเนี่ยปีหนึ่งสามสี่หมื่นล้านนะครับสามปีเนี่ย cover นะครับสำหรับเงินลงทุน
อืม
และแก้ไขปัญหาระยะยาวได้
ตอน
อืม
ตอนนี้เนี่ยเห็น เห็นบอกว่าน้ำก็ยังลงอยู่เท่าที่ประเมินเนี่ยค่ะ อีก
ฮะ
ใช้เวลานานแค่ไหนคะ เพราะตอนนี้นี่นอกจากกลางแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมีรายงานว่าจันทร์นี้นี่ เป็นต้นไปเนี่ยใต้ก็มาอีกแล้วนะ
อือฮึ อ๋อภาคใต้เริ่มแล้วครับนี่เดี๋ยวอาทิตย์นี้เอ่อฝนจะลงไปที่ภาคใต้เยอะมากครับแล้วก็ตกเยอะเหมือนตกที่ภาคกลางเนี่ยแหละครับก็จะต้องไปรับรับมือแก้ปัญหากันที่ภาคใต้อีก
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยผมคิดว่าคงใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับอาจจะต้องถึงครึ่งเดือนกว่าจะ
โอ้
กว่าจะกว่าจะลดลงแล้วก็คืนสู่สภาวะปกติครับ
ครับเอ๊ะท่านรัฐมนตรีย้อนถามความเดิมนะผมด้วยความที่อาจจะห่างๆจากเรื่องน้ำมาระยะหนึ่งแล้วเจ้าพระยาสองที่บอกว่าจะทำฝั่งตะวันออกอะฮะ
ครับ
เอาตรงนั้นมันมันไม่เกิดขึ้นเหมือนกันเหรอฮะ
โครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือโครงการบางบานบางไทรซึ่งระยะทางมันแค่สักสิบห้ายี่สิบกิโลเมตร
โอ้มันสั้น
อ
เท่านั้นเอง
มาก
ืม
มันมันสั้นมากแล้วมันก็เป็นการพูดง่ายๆว่ามันเป็นเส้นบายพาสของแม่น้ำเจ้าพระยาเลี่ยง
อ่า
เลี่ยงเมืองอยุธยาต้องเมืองอยุธยาเนี่ยแม่น้ำลำน้ำเขาเล็ก
ครับ
เออก็ทำ
รับไม่ไหว อืม
ทำเลี่ยงเมืองออกมาคล้ายๆเลี่ยงเมือง
เหมือนถนนตัดใหม่ครับอ่า
ถนนเลี่ยงเมืองอย่างนั้นนะครับ เออเพื่อรับน้ำได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ให้ให้น้ำมีทางไปเพิ่มขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ลงเจ้าพระยาอยู่ดี
อ๋อ
นะครับก็ก็
อ๋อ มันก็มากองออกันอยู่
มันก็เออ
ในในผม
นะเอ่อกันมา
เออที่ปลายน้ำอยู่ดี
ก็ยังยังยัง ยังช่วยถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ว่ามันยังแก้ไขปัญหาทั้งระบบไม่ได้เพราะก็ยังอยู่บนหลอดเส้นเดิมอยู่
อืมอืม
ยังจะทำบายพาสจริงๆมันต้องอย่างที่ผมบอกอะต้องทำหลอดเส้นใหม่
เออคือกำกำกำลังนึกถึงเมื่อปีห้าสี่ที่บอกว่าคลองระพีพัฒน์ซึ่งทาง
อืม
อ่า
นั้นจะบุกเบิกเพื่อรับน้ำเอามาทางฝั่งตะวันออกเหมือนเจ้าพระยาสอง
ฮะ ฮะฮะ
ก็ก็กำลังนึกอยู่ว่าแล้วตรงนี้มันยังอยู่ไหมหายไปหรือว่าดำเนินการแล้ว
ฮะ ช่วงนี้เนี่ยระพีพัฒน์ ระพีพัฒน์
อารพีพัฒน์
ผมเรียกงี้ดีกว่าชัยนาทป่าสักนะครับมันจะมีคลองอยู่เส้นหนึ่งซึ่งเป็น
อ่า
ค่ะ
คลองคลองของชลประทานนี่แหละ
ค่ะ
เส้นนี้มันรับน้ำได้ทุกวันนี้รับได้ประมาณสักสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
นะครับมีแนวทางจะขยายเพิ่มขึ้นให้เป็นให้เป็นเก้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอ่าอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ต่อจากต่อจากชัยนาทป่าสักเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องการระบายน้ำฝั่งตะวันออกก็คือระพีพัฒน์
อืม อ่า
ระพีพัฒน์เนี่ยก็จะเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำเป็น สี่ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอันนี้ก็จะทำนะครับอันนี้ได้คุยกับกรมชลประทานเมื่อ
อืม
เอ่อสองสามวันที่แล้วได้ประชุมกันนะครับก็บอกว่าสองโครงการนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามีการศึกษาไว้แล้ว
ครับ
และเป็นพื้นที่ของชลประทานเองด้วยไม่ต้องเวนคืน
อ่า
ที่พี่น้องเกษตรกรก็เอาตรงเนี้ย มาเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนก็จะพยายามให้เข้าคณะรัฐมนตรีได้ภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับอีกสักไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยจะพยายามเอาเข้าให้ได้
ถ้าถ้า ถ้าหมายความว่าตั้งแต่ปีห้าสี่ที่พูดกันเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้ดำเนินการให้มันมา
ก็นั่นน่ะสิครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพอผมเข้ามาเนี่ย
เออ <chuckles> เออ
นั่นน่ะสิ
ก็ก็มาเร่งรัดโครงการนี้แหละครับเนี่ย
พอน้ำจะท่วมทีก็ค่อยมาคิดกันทีเนาะ
อืม อืม
แล้วตั้งแต่ปีห้าสี่พอน้ำท่วมจบก็ก็เหมือนโครงการก็จบไปด้วยเลยทั้งที่โอ้โหพูดกันหนักมากตอนน้ำท่วม
อืม อืมอืมอืมอันนี้แหละครับก็จะ
อืม
โอ้โฮ
พยายามผลักดันให้นำเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติในหลักการแล้วก็ให้ทางสำนักงบประมาณเนี่ยไม่ได้ไป ตั้งงบประมาณในปีเจ็ดสิบเลย นะครับไอไอตัวตัว
พอจะบอกท่าน
ตัวเนี้ย
อืม
อ่ะพอจะบอกท่านรัฐมนตรี
ผมจะพยายามเร่งผลักดันให้ให้ให้ใส่ในงบประมาณเจ็ดสิบให้ได้นะครับ
อ่า พอจะบอกท่านรัฐมนตรีว่าคนแถวนั้นน่ะเขาก็ตกใจไปแล้วรอบนึงเพราะว่าต้องโดนเวรคืนประมาณนึงแล้วก็แต่มันคือชีวิตมันจะเปลี่ยนไปพี่อ้อเพราะจู่ๆจะมีลำน้ำใหญ่เกิดขึ้นใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ชัยนาทเออวันนี้อันนี้ไม่ใช่ป่าสักอยุธยาเอ้ยป่าสักอ่าวไทยนะครับ
ครับ
ป่าสักอ่าวไทยเนี่ยยังยังยังไม่เกิดแน่แต่ว่าที่มันจะเกิดขึ้นได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็คือชัยนาทมาป่าสักแล้วก็ไอ้ระพีพัฒน์ที่ว่า
อ่า ไปแล้วพีพัฒน์อ่านั่นแหละฮะนี่หมายถึงคลองแล้วแนวแล้วพีพัฒน์เนี่ยแหละครับเพราะว่า
ครับ ครับ แต่ว่าระพีพัฒน์เนี่ยไม่มีการเวนคืนที่ดิน
อ่าแต่คนตรงนั้นก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเป็นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วน้ำมันจะ
นะ
เอ๊ยแต่
มาเยอะฝั่งเรา
นะ
แต่ถ้าไม่ท่วมถ้าไม่ท่วมพี่ชอบนะ
เขาจะรู้สึกแบบนั้น
อยู่ ๆ ที่มีคลอง
คนตรงอื่นไม่ท่วมแต่คนตรงนั้นเขาก็หวาดเสียวไงเพราะว่า
อ๋
เอ
มันผ่านหน้าบ้า
อ
่อ
นผ่านใกล้บ้าน
คลองเขาเดิมเนี่ยเขาเป็นคลองคลองขนาดเล็ก
อ
อ่า
อ่าพูดอย่างนี้
า
ใช่
พูดอย่างนี้เป็นเป็นเป็นหลอดเล็กนะครับอันเนี้ยคือการไปขยายหลอดให้มันกว้างขึ้น
กว้างขึ้น
กว้างขึ้น
อ่าครับ
ซึ่งมันก็ต้องรับน้ำที่มากขึ้น
ฮะฮะเพื่อรับน้ำมากขึ้น
คนก็จะหวั่นใจว่า จากที่ท่านอธิบายว่าเดิมเนี่ยก่อนถึงอยุธยาจะไปเลี่ยงเมืองแล้วก็ค่อยออกเจ้าพระยาแต่มันก็จะถูกดันมาทางนี้อีกส่วนหนึ่งอะทีเนี้ย
ไม่ฮะมันสามารถที่จะควบคุมได้ ฮะ ใช่ใช่ใช่ทีเนี้ยมันสามารถที่จะควบคุมปริมาณน้ำได้
อื
ได้ไหม?
มันมีบานมีประตูสามารถที่จะควบคุม
ม
อืม
ได้ว่าเออจะเต็มแล้วนะปล่อยไปเท่านี้อย่างเนี้ย
มีประตูนี่แหละตัวดีจะตีกันอยู่
สามารถที่จะทำได้
นี่ทุกวันเนี่ย
เปิดไม่ปิดปิดไม่เปิด
อืม
<chuckles> รัฐมนตรีก็เพิ่งไปเคลียร์มาไม่ใช่ เหรอ
แค่เรื่องเปิด
ฮะฮะ
<laughs>
กับปิดประตู
ไอ้เรื่องเปิดประตูน้ำปิดประตูน้ำเนี่ย
ฮะ คืออันนั้นเนี่ยถ้าเกิดบริหารดีๆเนี่ยบริหารดีๆเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถคุยกันได้ไม่ใช่ปิดไม่ไม่ให้น้ำระบายไปเลยอันนั้นเนี่ยเป็นเป็นประตูที่จะลงไปสู่ไปสู่
เออ ค่ะ
ทุ่งนาเกษตรกรอย่างที่ผมว่านี่แหละครับว่าทุ่งว่างเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ไอ้นี่เป็นอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นประตูระบายน้ำคนละแบบกันนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
แต่ แต่ว่าคือเราให้ความมั่นใจกับ ถ้าโครงการตรงนี้มัน มันเสร็จเนี่ย เราให้ความมั่นใจกับคนที่อยู่แนวนั้นได้ใช่ไหมคะรัฐมนตรี
ผมคิดว่ามันก็มันก็ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้นะครับและการที่จะไปกระทบวิถีชีวิตของคนใหม่ที่ที่อยู่ริมแม่น้ำอ่าระพีพัฒน์อยู่คลองคลองระพีพัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ผมผมเชื่อว่ามันไม่ไม่ไม่ไปกระทบเขานะครับเพราะว่า
ไม่น่ากลัวถูกไหมฮะ
อา
มันมันเป็นเพียงแค่ขยาย
อ
เออ
ขยายความจุของลำน้ำเท่านั้นเอง
าๆต้องเรียนให้ คุณผู้ฟังได้ทราบ
ครับ
เพราะว่า
นะ
ข เข้าใจนะ แต่มอง สอง มุมไง คือเราอยู่ ๆ เอ๊ะ คลองเล็ก ๆ บ้านเรา
เออ
คลองใหญ่น้ำสดใสแต่ว่า
แล้วจู่ๆน้ำจะถูกผันมามากขึ้นนะ
แต่ถ้าน้ำมันมาเยอะก็เสียวเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าอ่ะ
ค่ะ
ผมผมคิดว่ามันก็ต้องทำโดยระบบป้องกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับทำคันขึ้นมาสูงเท่าไหร่เพื่อรับน้ำและในกรณีเผื่อว่าน้ำมามากกว่าที่คาดการไว้ก็จะต้องมีคันเป็นพนังกั้นน้ำขึ้นมาแบบนี้ครับ
ท่านรัฐมนตรีถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขื่อนเจ้าพระยาความจุเท่าไหร่เก้าสิบเกือบครบร้อยอ่ะปกติเป็นอย่างนี้ไหมฮะในการ
อืม เขื่อนเขื่อนเขื่อนภูมิพลนะครับ
อ่าขออภัยฮะตัวปกติกักเก็บแบบนี้ตลอดไหมฮะ
อ่าเขื่อนภูมิพลเนี่ย ปกติเนี่ยที่ผมที่ผมคลุกคลีอยู่กับวงการมานะครับ <laughs> ตั้งแต่เป็นผู้แทนมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นเขื่อนภูมิพลเต็ม
นั่นน่ะ
นั่นน่ะสิ
มีครั้งเดียวก็คือปีห้าสี่ที่เขื่อนภูมิพลเต็มแล้วก็ล้นออกสปิลเวย์
นี่แหละ จนมันเกิดภาพจำแบบนั้นไงว่าอุ๊ยน้ำเขยพลมันภูมิพลสูงขนาดนี้เนี่ยมันเหมือนปีห้าสี่เลยมันกำลังจะวนลูปกลับมาไหม
นะครับแต่ครั้งนี้มัน อืม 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 อืม
มันเป็นอย่างนั้นไป
อืม
อืมก็ก็ไปครับก็ฝนเยอะครับปริมาณน้ำฝนที่เยอะมากเกินไป
ได้ไงฮะ อ่ะแล้วกรมชลเขาไม่ได้คุยกับอุตุเหรอฮะ
ในปีนี้นะครับแล้วก็การระบายเอ่อการระบายน้ำของเขื่อนภูมิพลเนี่ยการระบายเขาก็ต้องดูพื้นที่ด้านล่างด้วยว่า
อืมท้ายน้ำ
ระบายแล้วมันจะ
ค่ะ
ครับ
ไปกระทบกับพื้นที่ด้านล่างมากหรือน้อยแค่ไหน
อืม
สองเขื่อนภูมิพลมีหน้าที่ในการที่จะเก็บน้ำเอาไว้ทำเกษตรกรรม
อ่า
ค่ะ
ในหน้าแล้งนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อมีน้ำเยอะเขาก็ดีครับเขาก็จะต้องเก็บไว้
ก็ต้องเก็บไว้ใช้ด้วยนะเวลาหน้าแล้งนะอืม
แล้วไอ้ ไอ้ ฝนลูกสุดท้ายเนี่ยฝนลูกสุดท้ายหมายถึงลูกเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาไอ้คาวแมคีเนี่ย
ค่ะข้าวแมกี
เข้ามา แบบผิดฤดู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอุตุเขาก็ไม่ได้คาดการณ์ว่าลูกนี้จะเข้านะครับ
อืม
อืม
เออไม่มีใครคาดการณ์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการระบายน้ำจากเขื่อนลงมาเนี่ยจึงไม่มีการระบายในช่วงท้ายฤดูฝนไม่ใช่ท้ายฤดูฝนหรอกสิ้นสุดฤดูฝนแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับก็ก็เลยไม่ได้ระบายลงมา
เพราะว่าประกาศเข้าหน้า ประกาศเข้าหน้าหนาวมาแล้วนะ แต่ฝนยังมา
ใช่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 ฮะ
คือคือเรายังคิดว่าเบาใจ เพราะบ้านพี่เวลาหนัก
ฮะ
ๆ ก็ ก็เอาเรื่องเหมือนกัน แล้วแถวปทุม
ฮะ
แถวสามโคก แถวเนี้ยคะ
ฮะ
จุดที่จะต้องรับ เพราะเห็นไปทีไรก็ท่วมตลอดเหมือนกัน
ปทุมสามโคกก็สภาพของเขาเป็นที่ เอ่อที่ท่วมนี่ก็จะอยู่บริเวณริมแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาก็บ้านเรือนที่อยู่นอกคันกั้นไอ้ในคันนอกคันกั้นน้ำเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบไป
อืม ค่ะ อ่า
ครับ
อืม ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ แล้วแผนนี้ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันจะประกาศชัดมาทำเริ่มได้เมื่อไหร่ยังไงคะ งบเจ็ดศูนย์ก็ยังไม่มีเลย
แผนไหนนะครับ
แผนเรื่องแก้ระยะยาวที่จะจัดการ
ก็ไอ้ชัยนาทป่าสัก
ชัยนาทป่าสักค่ะ
นะครับแล้วก็ไอ้ตัวละพีพัฒน์เนี่ยผมจะพยายามผลักดันให้บรรจุในงบประมาณเจ็ดสิบให้ได้
อืม เราคือไปเพิ่มเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ ไป
มันมี <laughs> มันมีงบบูรณาการอยู่
อ่า
นะครับก็อาจจะต้องเอาเข้าไปใส่ในงบบูรณาการน้ำท่วมซึ่งปีหนึ่งงบบูรณาการบูรณาการน้ำซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีประมาณสักสี่ห้าหกเจ็ดหมื่นล้านนะครับก็เอามาใส่ในเอาโครงการนี้เข้าไปใส่
อืม
อืมแต่ถ้าทำได้นี่แบบ
อืม
ก็ฝากความหวังนะโอ้
ก็หวังว่าจะทำให้ได้ครับ
กลัวแค่ว่าเดี๋ยวปีหน้าและออกจะแล้งๆแล้วก็ลืมไป
ให้กำลังใจ <chuckles>
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าโครงการเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การอนุมัติไม่ได้
ครับ
เข้าใจ
หมายความว่าปีหน้ามันจะสำเร็จนะครับ
ไม่ได้แต่
นั่นนะ
โครงการนี้ใช้เวลายาวนานใช้เวลาผมคิดว่าใช้เวลาสองปีอย่างน้อยหลังจากที่ได้อนุมัติไปแล้วนะครับสองถึงสามปีอ่ะ
ว่ามันก็ได้เห็นไง อานิสงส์เนี่ยระยะยาว อ่า
ต้องให้น้ำมาจ่อๆลักษณะเนี้ยสักปีสองปีผมว่าโครงการจะไปไวฮะเพราะว่าคนก็เพราะว่าหลายๆ
เป็นโครงการใหญ่ ฮะ
โอ้ยแต่เขาก็ท่วมมาตลอดนะ
คนคง ได้คือจุดซ้ำซากแต่ว่า ถ้ามันปิ่มๆแบบนี้พื้นที่อื่นๆที่ไม่เคยท่วมจู่ๆเริ่มจะท่วมเนี่ยผมว่าสักปีสองปีนะท่านรัฐมนตรีรับรอง
อืม
ฮะ
อนุมัติไวแล้วก็เห็นก่อสร้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มามาเลยใช่ไหม เดี๋ยวอ่ะ
อืมอืมอืม
อะไร ต้องลุ้นต้องลุ้น
สวัสดีครับ
ยังมีเวลาน้อยต้องต้องไม่ใช่หมายถึงว่ารัฐมนตรีอะยังเพราะว่าเดี๋ยวนายกจะยุบ
ฮะ
อืม
สภาแล้ว
อืม
อืมครับ
โอ้ฝากไว้หน่อยฝากไว้หน่อย <chuckles> ในถามนิดนึงไหนๆมาแล้วถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนิดนึงได้ไหมคะตกลงไอ้สูตรไอ้หยิบยี่สิบหยิบหนึ่งอะไรนี่มันตกลงยังไงคะพรรคไปเห็นด้วย
ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ
กับเขายังไงคะเนี่ย
เออ
ตกลงเราตัดสสรไปแล้วใช่ไหมคะ
ยี่สิบหยิบหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่อง สสรก็ยังมี <laughs> ที่ไปบอกว่าสสรไม่มีนี่คือมันไม่ใช่หรอกครับคือสสรเนี่ยก็ยังมีอยู่ ก็คือแล้วแต่ว่าจะเรียกกันชื่อแบบไหนแต่ว่าคณะกรรมการไอ้กรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเขาไปเรียกว่าเป็น
อื ม ยกร่าง
กรรมาธิการ ยกร่าง
ยกร่างแทนอืม
เอ่อจริงจริงก็คือสสรนั่นแหละครับเพียงแต่ลดจำนวนลงมาแล้วก็ที่มาเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้นเองเพราะเลี่ยงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมครับเออถ้ามาจากประชาชนโดยตรงก็อาจจะขัดคำวินิจฉัยศาล
เลี่ยง อืม ค่ะ อ๋อ
เออ เออมีคนไปพูดว่าเฮ้ยกรรมาธิการไม่เอาสสรแล้วอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าก็บิดเบือนไปนิดนึง
ใช่ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าก็เขาบอกตัดสสร
ครับ
ก็เลยงงว่า
อืม
อ่า แต่ก็ลดเหลือ
ครับ
สามสิบห้า
ก็จะมีแค่สามสิบห้าคนแล้วก็จะมีสองเอ่อจะมีสองกรรมการนะครับกรรมการหนึ่งเนี่ยเรียกว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญอีกกรรมการหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกรรมการรับฟังความคิดเห็น
ค่ะ ค่ะ อื
กรรมการรับฟังความคิดเห็นมีหน้าที่รับฟังความคิดเห็นแล้วก็เอามาแจ้งกับสภาล่าง
ม ค่ะ อ๋อ ก็อย่างงี้ก็ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า หมายถึงอยู่ใน สามสิบห้า หรือเปล่าคะ กำ รับฟังความเห็นหรือว่าแยกออกมา
ไม่แยกออกมาเป็นสองชุดครับกรรมการร่างหนึ่งชุดแล้วก็กรรมการรับฟังความคิดเห็นหนึ่งชุด
อ๋อ อืม ไอ้ที่
ชุดละสามสิบห้าคน
ค่ะ ถามนิดหนึ่ง ไอ้ที่มาที่ไป ยี่สิบ หยิบ หนึ่ง เนี่ย หมายถึงว่า อืม ยังไง ทุกคนก็ยังมางงถามรายละเอียดร่างของพรรคประชาชนใช่ไหม?
อันนี้เป็นร่างของร่างของพรรค ประชาชนนะครับที่เสนอเข้ามาในวาระที่หนึ่งเอ่อเขาก็บอกว่าให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยรวมกันยี่สิบคนแล้วก็เลือกสสเอ่อสสรก็คือสภาล่างนี่แหละอ่าเลือกสภาล่าง
ค่ะ มา หนึ่งคน
สมาชิกสภาเนี่ยขึ้นมาหนึ่งคน
ก็คือเสนอเหมือนเข้าชื่อกันเหรอ
นะครับสมัครเข้ามากี่คนก็
หรือยังไงคะ?
อ่าคล้ายๆเข้าชื่อกันนะครับ
อ๋อ ก็คือต้องจับกัน
อ่าฮะ
ยี่สิบ คน อย่างที่พรรคมี
อืม
สส กี่คนก็แบ่ง แบ่งโซนกัน
ครับ
แล้วก็จับกันแล้ว สจับกันข้าม
ครับ
ข้ามขั้วได้ไหม อย่างเช่น สสกับส
เอาข้ามพรรคก็ได้ครับก็ใช้ใช้ว่าเป็นสมาชิกรัฐสภา ยี่สิบ คนจับได้หนึ่งคน
อืม ก็คือรวมกันแล้วก็เสนอมา หนึ่ง ชื่อ
ครับ
แล้ว
ครับอันนั้นอันนั้นเป็นร่างของคุณผลิต
ของ แต่ทีนี้รายละเอียดมันยังไงงง
แต่มามาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยอาจจะใช้วิธีการเลือกเลือกลงคะแนนกันนะครับสสสวก็ขานชื่อลงคะแนนกันไปว่าผมเลือกนายกอ่าสมมตินายกได้รวมแล้วยี่สิบแต้มนายกก็ได้เป็นสสร
ๆเนาะ อืม อ๋อ อืม หมายถึงคนหนึ่งลงได้กี่ชื่อ
อะไรแบบนี้ครับ
แต่รายละเอียดนี้เขายังไม่เคาะใช่ไหม?
ลงหนึ่งคนลงได้หนึ่งชื่อครับ
อ๋อ
อืม
หนึ่งคนลงได้ หนึ่ง ชื่อ เสนอกันมา แล้วก็ หนึ่ง คนลงได้ หนึ่ง ชื่อ แล้วก็โหวตกัน
เสนอนี่ไม่ใช่เสนอเขาสมัครกันเข้ามา
อ๋
หมายว่าใครที่ประสงค์อยากจะเป็นสสรเช่นพี่อ้ออยากจะสมัครเป็นสสรพี่อ้อก็สมัครมาที่สภาสมัครมาปุ๊บเนี่ยก็ให้สสเขาเลือกพี่อ้อได้ยี่สิบคะแนนพี่อ้อก็ได้เป็นสสร
อ อื ม ค่ะ แต่คนหนึ่งลงได้
อืม
ครับ
หนึ่ง ชื่อ โอ้โฮ อย่างงี้ก็ถ้าเกิดเราต้องแบบมีคนในใจเลยเนาะ
ครับ
รักพี่เสียดายน้องไม่ได้เลย เพราะได้เสียงเดียว
อืมก็ได้เสียงเดียวครับ
โอ้โฮ ก็
ครับ
เราก็ เราต้องมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมไหมคะ อย่างเช่น มันต้อง เพราะว่าเวลายกร่าง
คือสมบัติกำลังเขียนกันอยู่ครับก็ก็จะต้องเป็นอาจารย์
เออ ต้องยกร่างได้
ผู้เชี่ยวชาญด้าน
ต้องอะไรไหมเออ
นิติศาสตร์ด้านรัฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไปอยู่ในรายละเอียดนะครับ
โอ้โฮ ก็คงชุลมุนน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย กำลังจะนึก ย้อนเพราะว่าพี่อยู่ตั้งแต่
อ่า
สี่ศูนย์ ตั้งแต่ยุคยุค <chuckles>
ครับ ครับ
ยุคคุณพ่อ <chuckles>
ครับ
ไป ตั้งแต่สมัยนู้นเนาะ
ครับ
บุกเบิกตั้งแต่พรรคชาติไทยที่มียกร่างมานี่จนมานี่โอ้เดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวไว้งวดมายังไงเดี๋ยวจะต้องรบกวนหน่อยนะคะ
ครับ ครับครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะคุณภราดรปริศนานันทกุลค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี